สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงไอวรินทร์เพ่งรัก รับบทเป็นคุณครู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราชื่อเด็กหญิงนุชรี ไชยวรรณนะ
เราชื่อเด็กหญิงศุภิสรา อิศโรนะ
พวกเรารับบทเป็น
นักเรียนค่ะ
นักเรียนค่ะ
สวัสดี เราชื่อนาเดียสามาน
สวัสดี เราชื่อมณฑิตา ไกรวรรณ
พวกเรารับ
พวกเราคือ
บท พวกเรารับบทเป็นอับดุลเอ้ย
พวกเรารับบทเป็นอับดุลเอ้ย
เอ็งทำไรอยู่อ่ะ
นี่เห็นเหลือนเควสไปเจอการแสดงโค้นเหลืองรามเกียรติ์เน้นนางสีดาสวยนะ เองรู้ไหมอะว่ามีข้อมูลรายละเอียดเลยมั้งเกี่ยวกับนางสีดา
เราก็ไม่รู้กันนี่
งั้นลองเรียกอับดุลมาถามดีไหมอะ
เฮ้ย ความคิดดี
เออนี่ไงเรามี item ไหมที่เรียกไอ้นั่นมาได้อับดุล
โอ
ก็คือนี่
้
เอ๊ะไม่ใช่ นี่เหรอ ไม่ นี่ไง
ว้าว
ถูกแล้ว มาเรามาเยียกันเลย
เรียกฉันมาทำไม
พวกเธอมีอะไรถามฉันเหรอ
ใช่แล้ว อับดุลเอ้ย
เอ้ย
อับดุลเอ้ย
เอ้ย
ถามอะไรตอบได้
ได้
พวกเราอีถามว่ารู้จักตัวละครหัวโขนนางสีดาไหม
รู้จักสิ่งที่มันอยู่ในเพลง
สีดาไม่ใช่นางเอกเพราะใจอักเสบแต่เรื่องความรักแล้วยายต้องมาอกหักแค่เขามาพักแล้วก็จากไป
งั้นเรามาเริ่มฟังประวัติของนางสีดากันเลย
ไปเลย ไปเลย
นางสีดาคือ พระลักษมีเป็นมเหสีเอกของพระนารายณ์อวตารลงมาเกิดเพื่อเป็นคู่ครองของพระราม เรื่องได้เริ่มต้นขึ้น ณ กรุงอยุธยา ท้าวทศรถผู้ครองนครมีมเหสีสามนางคือ พระนางเกาสุริยา พระนางกายเกสี และพระนางสมุทรเทวี แต่พระองค์ก็ไม่มีพระโอรสธิดาไว้สืบราชวงศ์ ท้าวทศรถได้ไปปรึกษากับเหล่าฤาษี จึงได้ทำพิธีการกวนข้าวทิพย์ ท้าวทศรถจึงจัดพิธีการกวนข้าว เพื่อวอนขอสิ่งที่พระองค์ปรารถนา พระอิศวรจึงมีพระบัญชาให้พระรามลงอวตาร เป็นพระโอรสแห่งท้าวทศรถ ซึ่งพญาอนันตนาคราชผู้เป็นพระแท่นบรรทมของพระนารายณ์ขอติดตามไปด้วย เมื่อมีพิธีเสร็จสิ้นท้าวทศรถจึงแบ่งก้อนข้าวทิพย์ให้แก่มเหสีทั้งสามของพระองค์ แต่เหลือข้าวก้อนสุดท้ายอยู่ นางมณโฑมเหสีของทศกัณฐ์อยากจะกินข้าวทิพย์ให้ได้ ทศกัณฐ์จึงมีบัญชาให้สมุนของตนไปโฉบเอาก้อนข้าวทิพย์มา เมื่อมเหสีแห่งท้าวทศรถรวมทั้งนางมณโฑได้กินข้าวทิพย์เข้าไปทำให้ ทั้งนางต่างๆตั้งครรภ์
เอ้าเราโตเลยอับดุล
พอดีความจำเสื่อมชั่วขณะ
มามาเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะจ้า
เมื่อพวกนางตั้งครรภ์หลังจากนั้นพระนางเกาสุริยาได้ประสูติพระโอรสองค์โตคือพระราม พระนารายณ์อวตาร พระนางไกยเกสีประสูติพระโอรสองค์รองคือพระพรตจากแห่งพระนารายณ์มาเกิด พระนางสมุทรเทวีประสูติโอรสแฝดคือพระลักษณ์พระยาอนันต นาครไสยและพระสรุตคทาพระนารายณ์ สุดท้ายนางมณโฑประสูติพระธิดาทรงโฉมงดงาม คือพระลักษมี อวตารนางสีดานั่นเอง แต่เมื่อนางสีดาประสูติออกมา นางก็ร้องว่าผานราบสามครั้ง พิเภกทำนายว่านางสีดาจะนำภัยพิบัติใหญ่หลวงมาสู่ยักษ์ ทศกัณฐ์จึงสั่งให้ลอยนางสีดาในผอบลอยน้ำไป ผอบทองลอยน้ำไปถึงอาสมของฤาษีชนก ผู้ครองกรุงมิถิลาพบเด็กทารกหญิง หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู แต่ว่าฤาษีในขณะนั้น ครองเพศฤาษีอยู่ไม่สะดวกจะเลี้ยงนางสีดา จึงได้นำผอบทองฝังดินพร้อมขอให้พระแม่ธรณีช่วยดูแลรักษานาง 16 ปีต่อมา ฤๅษีชนกตั้งใจนวนครเพื่อครองกรุงมิถิลาตามเดิม จึงไล่ทำพิธีไถคราดดิน หาผอบทองที่พระองค์ฝังดินไว้ แล้วนำนางสีดาออกมา แต่งตั้งเป็นพระธิดาแห่งกรุงมิถิลา พร้อมประทานนามให้นางว่า สีดา เมื่อนางสีดาเจริญวัยอันควรแล้ว ท้าวชนกพระบิดาคิดจะจัดพิธีสยุมพร และพระรามก็ได้อภิเษกกับนางสีดา นางสีดาถูกทศกัณฐ์พาตัวไปเพราะชอบในรูปโฉมของนางสีดา นางสีดาไปอยู่แดนศัตรูเกือบ14 ปี ก่อนกลับอโยธยา นางสีดาจึงขอลุยไฟเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์
อ๋อพอเรามาถึงตอนท้ายๆแล้วก็พอจำได้แล้วงั้นเราขอเล่าเองนะ
ได้
13 ปีต่อมา นางสีดามีครรภ์ นางอดุลปักษีเคียดแค้นนางสีดา จึงแปลงมาเป็นนางกำนัลและขอให้นางสีดาวาดรูปทศกัณฐ์ให้ พอนางสีดาวาดเสร็จ นางอดุลปักษีก็เข้าสิง ทำให้รูปลบไม่ออก พระรามมาเห็นรูปภาพเข้า ก็พิโรธว่านางสีดายังรักทศกัณฐ์อยู่ จึงส่งให้พระลักษณ์ประหารนางสีดา แต่พระลักษณ์ปล่อยนางสีดาหนีไป นางสีดาอาศัยอยู่กับฤาษีที่วัดมฤค จนประสูติพระโอรสหนึ่งองค์คือพระมงกุฎ และมีบุตรเลี้ยงหนึ่งองค์ที่พระฤาษีได้ชุบกุมารมาเป็นเพื่อนเล่นของพระมงกุฎ ก็คือพระลบ ทั้งสองกุมารเก่งกล้ามากจนสะเทือนไปถึงอโยธยา จนเกิดการต่อสู้ระหว่างพ่อลูกไม่มีผลแพ้ชนะ พระรามจึงถามพระมงกุฎว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใคร พระรามจึงได้รู้ว่าผู้ที่ต่อสู้อยู่ด้วยนี้คือโอรสของพระรามและนางสีดานั่นเอง พระรามขอคืนดีกับนางสีดา แต่นางสีดาเข็ดหลาบในความฉุนเฉียวของพระราม จึงแทรกตัวลงไปอยู่ในเมืองบาดาลเพื่อหนีพระราม พระรามจึงต้องผจญภัยอีกครั้งเป็นเวลา1 ปี จนสุดท้ายพระอิศวรได้รับนางสีดามาปรับความเข้าใจกันทั้งสอง จนอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
โห ที่แท้เรื่องมันก็เป็นแบบนี้นี่เองเราว่านางสีดานี่สวยนะโบโซอยากรู้ไหมว่านางสีดามีลักษณะเป็นยังไง ถ้าอยากรู้เดี๋ยวไปบรรยายให้ฟังกันเลย
นางสีดาเป็นสตรีที่มีความงามยิ่งกว่านางฟ้าในสวรรค์ ผู้ใดพบเห็นก็ต่างพากันตะลึงในความงดงามของนาง ซึ่งมีลักษณะดังนี้ สีนวลจันทร์หรือสีขาวผ่องหนึ่งหน้าสองมือ มงกุฎสวยงาม มีบทชมโฉมดังนี้ พิศพักตร์ผ่องพักตร์ดังจันทร พิศขนงโก่งงอนดังคันศิล พิศเนตรดังเนตรมฤคินทร์ พิศทนดังนิลอันเรียบราย พิศโอษฐ์ดังหนึ่งจะแย้มสรวล พิศนวลดังศรีมณีฉาย พิศปรางดังปรางทองพราย พิศกรรณคล้ายกลีบบุษบง พิศจุไร้ดังหนึ่งแกล้งวาด พิศสอวิลาสดังคอหงส์ พิศกรดังงวงคชาพงศ์ พิศทรงดังเทพกินรา พิศถันดังปทุมเกษตร พิศเอวเอวอ่อนดังเลขา พิศผิวผิวผ่องดังทองทา พิศจริตกิริยาจับใจ
ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง
อ้าวลูกๆ ทำไมยังไม่กลับบ้านกันล่ะ
คือพวกหนูกำลังคุยกันเรื่องโขนในรามเกียรติ์กันนะคะ
อ๋อ ครูเลยอย่างชอบเลย นิสัยของนางสีดานี้
อ้าวแล้วทำไมครูถึงชอบอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้สิ
ไปดูกันเลยค่ะ
อุปนิสัยของนางสีดา 1. มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว เช่น ตอนที่นางยอมลุยไฟเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ของตน 2. นางสีดามีความรู้คุณ กตัญญูต่อผู้มีพระคุณ เช่น ในตอนที่นางกล่าวขอบคุณพระลักษณ์ที่ช่วยเหลือนางมาตลอด เมื่อรู้ว่าตนทำผิดก็รู้จักขอโทษ เช่น ในตอนที่รู้ว่าตนทำผิดที่ไม่เชื่อคำของพระรามว่าเป็นกลลวงของยักษาที่แปลงกายเป็นกวางเพื่อหลอกล่อนาง แต่นางก็ไม่ฟัง จึงได้กล่าวขอพระราชทานอภัยโทษจากพระรามที่ได้กระทำผิดไป 3. เป็นคนใจแข็งไม่ยอมเชื่อใครโดยง่าย ทั้งยังรักศักดิ์ศรีของตน เช่น ในตอนที่พระรามตามง้อขอคืนดี นางก็ปฏิเสธเพราะยังมีทิฐิ
ไงล่ะครูถึงชอบ
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง
ไหนใครอยากดูการแสดงตัวละครนางสีดาบ้าง เดี๋ยวครูพาไปดู
อยากค่ะ
ดูด้วยดูด้วย
ไปดูกัน
ไปเลยไปกันเลย
ทรงทอดทัศนาทางโน้นสิเพคะ พระทูลกระหม่อมแก้ว กวางสุวรรณพรันเพลิดเพลววิเลขา สีดานี้อยากจะได้นำมาเลี้ยงไว้ในบรรณศาลาเป็นเพื่อนเล่นเพื่อคลายเหงา ขอพระทูลกระหม่อมจอมเจ้าโปรดเสด็จตาม จับมฤคีสีสวยงามมาประทานแก่สีดา
ข้าแต่พระเชษฐาโปรดยับยั้งก่อน อันกวางป่าในพนาดรตามธรรมดา หรือจะผุดพองดังทองทา น่าสงสัย เหตุไฉนใหญ่จำเพาะมาเลาะลัด ดูผิดอย่างปวงสรรพสัตว์ในพงพี อาจเป็นเล่ห์กล อสุรีจำแลงมา ขอได้โปรดทรงพิจารณาให้จงดี
อนิจจาพระปิ่นเกสีของสีดา ถ้ามาดแม้นน้องมิได้สุวรรณมาฤคา ตั้งประสงค์ สีดาขอกราบทูลาพระหริวงศ์ปลง ชีวิต ทูลพระนางเยาวมิตรก็ซบพระพักลงทรงโศกา อยู่แถบตักพระจักราผู้ สามี
อย่ากำสดโสกีเลยสีดาน้อง เอาเถิดพี่จะตามจับกวางทองที่เจ้าปองปรารถนา นี่แน่เจ้าลัก จงอยู่ดูสีดาให้จงดี อย่าไปไหนจนกว่าพี่จะกลับมา
ทศกัณฐ์เจ้ากรุงไกรเห็นดีที จึงยกหัตถ์สำรวมอินทรีย์ รายมนตรา นิมิตกายาจำแรงกาย
โห สุดยอด
โอเคลูก วันนี้พอแค่นี้แหละ กลับบ้านได้
ค่ะโอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวลูก กลับมาลาคุณผู้ชมก่อน เจ้าอับดุลด้วย
ขอบคุณค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย